สวัสดีค่ะ พวกเราโรงเรียนพรพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4
เรียนดี มีความสุข
วันนี้พวกเราจะพาไปชมสุขาดีมีความสุข
ไปรับชมกันเลยค่ะ
โรงเรียนของเราได้ดำเนินการตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โครงการสุขาดีมีความสุข 1 สะอาด มีการทำความสะอาดทุกวันเช้าเย็น 2 สะดวก ห้องน้ำมีโถแบบนั่งสะดวกสบาย 3 สบาย มีไฟส่องสว่าง น้ำประปาเพียงพอ 4 สุขลักษณะ มีสบู่ล้างมือ กระดาษชำระ และถังขยะไว้บริการ 5 สวยงาม จัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในภายนอกให้สวยงาม
ขาดี มีความสุข เย้